สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะจะพาทำป๊อปอัพกบนะคะ มีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรนั้นไปดูเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีกระดาษสีเขียวขนาด A4 นะคะ มีกระดาษแข็งนะคะ สีฟ้านะคะ แล้วก็มีกระดาษสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะ จะเอามาทำปกนะคะ แล้วก็มีกาวร้อนนะคะ มีกรรไกรคัตเตอร์นะคะ มีไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีปากกาค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็จะนำกระดาษ A4 สีเขียวนะคะ มาแบ่งครึ่งนะคะ หลังจากที่เราตัดกระดาษแล้วนะคะ เราก็นำมา1ส่วนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พับกระดาษนะคะ อีก ครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากที่พับกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับเข้ามานะคะ ดังภาพเลยนะคะ พับเข้ามานะคะ พับเข้ามาทั้งสองฝั่งนะคะ หลังจากที่เราพับเข้ามาทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราจะตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดทิ้งกันเลยนะคะ หลังจากที่เราตัดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ค่ะ เราจะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้เราพับเข้าไปนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ หลังจากที่เราพับทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ มันก็จะเกิดรอยนะคะ สังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยนะคะ ให้เรา พับเข้ามานะคะ ดังภาพเลยค่ะ ให้เราพับ เข้ามานะคะ หลังจากที่เราพับส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จากนั้นนะคะเราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งทั้งสองส่วนนะคะ หลังจากที่พับด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับด้านล่างนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะ ทำเป็นขากบนะคะทำเป็นขาหน้าและขาหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมา พับอีกรอบหนึ่งนะคะ ดังภาพเลยนะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็พับทั้งบนและพับข้างล่างนะคะ หลังจากพับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับครึ่งนะคะ เราจะแบ่งครึ่งตัวกบนะคะ เดี๋ยวเราไปพับเลยนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ส่วนหัวและส่วนท้ายนะคะ เราก็พับอีกรอบหนึ่งนะคะ พับจากมุมนะคะ เข้ามา เส้นศูนย์กลางนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะสังเกตว่าจะเป็นรูปหัวกบแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นหางกบนะคะ เราก็จะพับส่วนหางนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะเก็บกระดาษนะคะ ให้เราเปิดขึ้นนะคะ ตรงท้ายของกบนะคะ มันจะมีช่อง ให้สำหรับใส่กระดาษนะคะ ให้เราใส่กระดาษเข้าไปนะคะ ตรงท้ายกบนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะของตัวกบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้กบนะคะ มีมิติขึ้นนะคะ เราก็จะพับตัวกบขึ้นนะคะ แล้วก็พับอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำมือของกบนะคะ พับเข้าไปอีกเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นเท้าหน้านะคะของกบนะคะ สำหรับการพับกบนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำป๊อปอัพกันเลยนะคะ ในส่วนของการทำป๊อปอัพนะคะ คุณครูก็จะใช้กระดาษสีฟ้านะคะ มาพับครึ่งนะคะ หลังจากที่เราพับครึ่งเสร็จแล้วนะคะ คุณครูนะคะก็จะ กดด้วยด้ามกรรไกรนะคะ เพื่อให้ กระดาษนะคะเรียบขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดนะคะจาก ด้านขวามือนะคะ จากด้านขวามือนะคะ เข้าไป1เซนนะคะ1เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่ จะตัดออกนะคะ ในส่วนนี้เราจะตัดออกเพื่อให้มีขอบนะคะ เวลาวัดนะคะก็จะวัดข้างบนและวัดข้างล่างนะคะ หลังจากวัดเสร็จนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดกระดาษออกเลยนะคะ เราจะทำการ ตัดกระดาษนะคะ โดยวัดเข้ามานะคะ อย่างละ1เซนติเมตรนะคะ ทั้ง3ด้านนะคะ ด้าน ขวาด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเลยนะคะ หลังจากที่เราตัดกระดาษเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะครูนะคะจะพาทำ pop up นะคะ โดยวัดนะคะจากสันนะคะ ด้านขวามือของเราคือสันนะคะ คุณครูจะวัดเข้าไป 5 เซนติเมตรนะคะ เวลาวัดนะคะก็จะวัดด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ เพื่อให้เส้นเท่ากันนะคะ หลังจากที่เราวัดด้านสันเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะวัดด้านซ้ายเข้ามานะคะ4 เซนติเมตรนะคะ ในส่วนนี้เราจะวัดจากซ้ายนะคะ เข้ามา4 เซนติเมตร เราจะวัดทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ4 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการขีดเส้นนะคะ หลังจากที่เราขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามเส้นเลยนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะพับ pop up ขึ้นนะคะ แล้วใช้ด้ามกรรไกรนะคะ กดนะคะ ให้มีรอยนะคะ จากนั้นนะคะก็คลี่กระดาษออกนะคะ แล้วเราก็จะพับนะคะ ส่วนที่เราตัดนะคะ ดันเข้าไปข้างในนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็น pop up นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการตกแต่ง pop up นะคะ หลังจากที่เราตกแต่ง pop up เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกบของเรานะคะ ไปวางบน pop up ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการตกแต่งนะคะ pop up เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนของ pop up นะคะ ไปติดลงบนกระดาษ100 ปอนด์นะคะ กระดาษแข็งนะคะ เราก็จะติดปกหน้าแล้วก็ติดปกหลังนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับการทำ pop up กบก็สำเร็จแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ